เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย บอท บอทแน่ๆ บอท มาดิ โอ้ยเหี้ยบอทแน่ โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการ re-rank เช่นเคยนะครับของ Free Fire นะครับนะทุกคนก็ตกมาอยู่ rank Gold นั่นเองนะครับ ตั้งแต่แพลตินัมนั่นเองนะครับทุกคนก็เพิ่งจะมาเล่นใหม่นะครับ ก็ re-rank อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปจัดให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มเลยดีกว่านะครับ ทุกคนหาห้องนานจัดเลยเมื่อกี้นะทุกคนอันนี้มาลงสี่หนึ่งนั่นเองนะครับนะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวลงจากเครื่องบินก่อนละกัน เดี๋ยวจะโดดแรกๆอีกเช่นเคยนะครับนะ มาลงสี่หนึ่งก็จะตึงๆหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะทุกคน เพราะว่าแรงมันก็เพิ่งรีซะด้วยสิ คนเก่งๆก็จะตกมาอยู่แรงกากๆเยอะนั่นเองนะครับ โอ้โห ตรงนี้วงฟ้าว่ะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เรามีตัวเยอะซะด้วย เฮ้ย บนนี้มีของดีว่ะ ถ้าพูดติดๆขัดๆต้องขออภัยนะทุกคน มันยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะ ฮัลโหล มีของหรือเปล่า โอเค ไม่เจอปืนเลยว่ะ ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้วะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ
ได้ปืนแล้ว
ว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะทุกคน เชื่อผมไหม เอ้า ไม่เจอจริงเหรอวะ เออ เมื่อกี้อย่างเยอะเลยนะ อ๋อ มันยิงกันข้างหน้าครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปแจมสักหน่อยดีกว่า เอาคิวหน่อยแล้วกัน ผมเห็นแวบๆ เห็นแวบๆนะ แป๊บหนึ่งใจเย็น โอ้โหเหี้ยเป็นตี้เลยวะ เดี๋ยวไปดักรอข้างหน้านะ แป๊บหนึ่งใจเย็น มากำลังเข้าวงฟ้ากันนะ ปืนเราไม่ค่อยดีด้วย โอเค โอเค เฮียบอทปะวะ แม่งโดนยิง บอทแน่เลยทุกคน บอทปะวะ ขอหนึ่งคิว ผม ขออีกสองคิว ใช่บอทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ผมจัดไว้ก่อนอะ มาดิ โอ้ยเหี้ยบอทแน่ว่ะทุกคน บอทว่ะ
Double kill. Triple kill.
โอเค น่าจะเป็นบอทนะ
Quadra kill.
เย้ได้สี่คิวว่ะ น่าจะยิงบอทอะ เฮ้ยสกาไม่ได้จับนาน ไปดีกว่า บอทเยอะนะทุกคน เดี๋ยวรอดูท้ายเกมแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทจริงหรือเปล่านะอันนี้ แต่มันวิ่งตรงๆไงก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่าไม่เป็นบอทแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยมีของนะ เนี่ย เฮ้ยแต่ก็มีอยู่นะ
ของอยู่นี่
อุ้ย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 นี่อันนี้บอทของแท้ ชุบใครหรอฮะ ใครหรอฮะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Dominating.
เก็บมาเยอะลูกกระสุนน่ะ ฮัลโหลไปไหนกันหมดอ่ะ หืมไปไหนหมดอ่ะ ผมว่าต้องมีอีกนะ จัดมาห้าคิวเลยนะครับ โดนยิงหลังมาทุกคน โอ้ย บอท บอทแน่ๆ บอทหรือคนวะเนี่ย
Unstoppable.
โอเค ได้มาหกคิวนะทุกคน ตาแรกของซีซั่นนี้นะ ไม่รู้ว่าซีซั่นอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นตาแรก ก็อาจจะได้ยิงบอทเยอะหน่อย พี่เห็ด เห็ดไม่ได้กินนานเลย วงยังใหญ่อยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวรอวงบีบ ผมไม่มีตัวเลยว่ะแถวนี้คน ขอฟาร์มสักหน่อย ตรงนี้น่าจะยังไม่มีใครมา เฮ้ย ฟาร์มาสว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ฟาร์มาสเด็ก เอ็กซ์ แปด นะทุกคน พูดผิด ขอโชว์สักตาหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย นั่นไง นั่นไงทุกคน ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว อันนี้น่า น่าจะเป็นคนนะทุกคน เดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยเชี่ยแม่งเจอลาดแน่ๆ เรียบร้อย เรียบร้อย ขอขอ
Rampage.
อย่าเพิ่งมีใครมานะ
Killing spree.
โอ้โหไม่โดน ไอ้เยเคลูกกระสุนก็จะหมด ไม่รู้ว่าบอทหรือคนกูยิงแล้ว
Killing spree.
ไอ้มีของเยอะอยู่ โหตะโขบสี่ว่ะ ใส่ไม่ได้อะเด เอ็ก เอ็ม แปด แม่งใส่ไม่ได้อะอยากให้มันใส่ตะโขบสี่ได้นะ แม่งจะแรงแค่ไหนวะ อยากให้มันบัฟมั่งเลยวะ เครอบเก้าคิวอยู่เลยนะ เดี๋ยวเล่นขอบวงแล้วกันนะทุกคนค่อยไต่ขอบวงไปนะ ไม่ได้เล่นสายนี้มานานมากเลยนะ รู้สึกว่า อยากให้มันกลับมาสักครั้งนะครับพวกสายไต่ไต่ โอเคมันไปไหนกันหมดวะ ฮัลโหล มีคนเก็บไอ้ดอกเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ไม่มีก็ไปดีกว่า ดูซิว่าแต้มวันนี้จะขึ้นสักเท่าไหร่นะ น่าจะเยอะพอสมควรนะ
I'm being hunted!
อ้าวอะไรลงวะน่ะหนีก่อน เดี๋ยวตุย เดี๋ยวผมอ้อมไปดีกว่าวิ วิวิ เกือบแตก อยู่ไหนวะน่ะ เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย เฮียแอดดอป นี่ไง
Team Wipeout.
นี่ไงเก็บมันตี้ว่ะ อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยว่ะทุกคนหืมว่าแล้ว เมื่อกี้กำลังยิงอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ได้กี่แต้มวะเนี่ย สี่สิบสี่แต้ม โอเคประมาณนี้นะครับได้สิบคิวนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะทุกคน ก็ยังไม่ขึ้นโกโกสองนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปละบายเจอคลิปหน้าครับ